อ่าวันนี้นะครับเราจะพามาดูไกด์เริ่มต้นนะครับของ Wizard นะครับหรือว่านักเวทของเรานั่นเองนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งจาก mage เลยนะครับจนถึงเลเวลห้าสิบเลยครับผมเพื่อที่เวลาเปิดจริงนะครับคุณจะได้เล่น Wizard ได้อย่างไหลลื่นนั่นเองครับผมอ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับก็เริ่มมานะครับเราก็จะต้องเป็น novice เนาะจนถึงเลเวลสิบนะครับแล้วก็ job สิบไปเปลี่ยน mage นะครับอันนี้ก็ทำ quest ไปได้เรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวพอเปลี่ยน mage ปุ๊บนี่แหละครับขั้นตอนที่เราเริ่มต้น เริ่มต้นที่ status กันก่อนเลยนะครับกดตรงตัวละครตรงนี้เนาะแล้วก็ให้คุณนะครับอัพ Int อย่างเดียวเลยนะครับอัพไปเลยเพราะว่าต้นเกมนะครับมันจะ reset status ฟรีได้นะครับกดตรงวงกลมตรงนี้นะครับมันจะ reset ฟรีแต่ว่าตอนแรกอะอัพ Int ยาวไปเลยครับจน Int เจ็ดสิบ แล้วค่อยเริ่มอัพ Dex ตอนเป็น Wizard นะครับหรือพูดง่ายๆนะครับอัพ Int ยาวๆไปเลยนะครับจนกว่าคุณจะมี Meteor Storm สักเลเวลห้าขึ้นไปนะครับก็ reset status กลับมาเป็น Dex เจ็ดสิบ แล้วก็ที่เหลือลง Int แทนครับหลังจากนั้นก็กด Int ไปเรื่อยๆเลยฮะต่อมาคือ skill นะครับผมอันนี้ยังไม่ต้องอัพตามก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องอัพไปก่อนแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอเป็น Wizard จน job พอ Meteor แล้วก็ต้องรีอีกรอบหนึ่งนะครับผมเหมือนกับตัว status นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการรีก็กดตรงบริเวณวงกลมซ้ายล่างนี่นะครับในกรณีกล้องมันอาจจะบังแต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นนะสามารถรีได้ครับเริ่มต้นมานะครับอัพ Firebolt สิบเลยครับผมแล้วก็ Increase เอส พี Recovery ตรงนี้นะครับผมสิบเช่นกัน อันนี้จะช่วยฟื้น เอส พี ทำให้เราปั๊ม เอส พี น้อยลงนะครับเพราะว่าอาชีพนักเวทเนี่ยเปลือง เอส พี มากนะครับในการฟาร์มแรกๆอาจจะต้องเปลืองนิดนึงนะครับพออัพสองอย่างนี้เต็มแล้วนะครับที่เหลือคุณจะอัพอะไรก็ได้ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็อัพ Firewall ไว้นะครับเอาไว้ทำ quest ต่างๆนะทำให้มอนกระเด็นออกจากกำแพงได้ ก็จะช่วยให้คุณทำ quest ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อัพ Soul Strike ติดไว้ด้วยก็จะดีเพราะว่า Soul Strike เนี่ยมันเป็นธาตุวิญญาณนะครับมันโจมตีธาตุอะไรก็เรียกได้ว่าแทบจะได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าตัวไหนที่ไฟเราแพ้ธาตุเราก็เอา Soul Strike เก็บเวลแทนได้ชั่วคราวนั่นเองครับผมอ่ะตอนเป็น mage เปลี่ยนมาใหม่ๆอัพแบบนี้นะครับแล้วจะไปฟาร์มตัวอะไรล่ะแรกๆนะครับคุณก็จะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมรวมถึงทำพวกภารกิจรายวันด้วยนะครับผม Daily Quest กิจกรรมต่างๆในรายวันนะครับในวันแรกเนี่ยถ้าหากว่าเล่นดีๆเนี่ยคุณน่าจะได้เลเวลประมาณ สามสิบ กลางๆนะครับจนถึง สามสิบ ต้นๆ ตรงนี้นะครับเราจะมี Firebolt เต็ม สิบ แล้วนะครับแล้วก็เริ่มจะต้องฟาร์ม monster เองแล้วนะครับผมเวลาในการฟาร์ม monster ดูได้ตรงคำว่ากิจกรรมตรงนี้เนาะแล้วก็ดูตรงคำว่า rest bonus ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปจะมีเวลาบอกว่าวันนี้คุณสู้ได้อีกกี่นาทีนะครับถ้าใครอยากจะประหยัดเวลานะครับก็กดตัวลูกอมแดงตัวนี้ก็จะช่วยให้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นคูณสองแต่ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองเช่นกันนะครับก็อยากประหยัดเวลาก็กดตัวนี้นะครับเริ่มแรกมาไปฟาร์ม Bigfoot ก่อนครับพอ quest หมด daily หมดเนี่ยเลเวลคุณจะอยู่ประมาณ สามสิบ กลางๆนะครับผมจนถึง สามสิบ ต้นๆนะฮะก็ให้ไปฟาร์ม Bigfoot นะครับทีนี้ Bigfoot มันอยู่ map ไหนนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับเปิด World Map ขึ้นมานะวาร์ปมาที่พายอนก่อนก็ได้นะครับแล้วออกขวามาหนึ่ง map นะครับแล้วก็ลงมาที่ข้างล่างอีกหนึ่ง map เป็น South East Payon ตัวนี้นะครับดูข้อมูล map จะมี Bigfoot ที่เลเวลสี่สิบ อยู่ ถ้าหากว่าคุณอัพ Int ล้วนและ Firebolt สิบนะครับคุณจะ one hit kill ตัว Bigfoot ได้ แล้ว Bigfoot กับ Smoky เนี่ยเขาไม่ตีก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณร่ายเวทใส่ Bigfoot แล้วคุณยิงเขาทีเดียวตายเนี่ยคุณจะไม่ถูกโจมตีเลยนะครับเรียกได้ว่าพกไปแต่ เอส พี ก็พอในการปั๊มยานะครับผมส่วน Smoky อย่าไปตีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าร่ายเวทใส่เขาเขาจะวิ่งเข้าโจมตีก่อน เพราะฉะนั้นตีแค่ Bigfoot ก็พอเลเวลเยอะกว่าด้วยนะครับผมพอฟาร์ม Bigfoot นี้นะครับผมแล้วก็ทำ Daily Quest กับ ทำ quest อีกวันหนึ่งเนี่ยคุณน่าจะได้เลเวลประมาณ สี่สิบ กว่าๆแล้วซึ่งก็จะเปลี่ยน Wizard แล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจุดแรกที่ต้องฟาร์มเนี่ยก็คือบิ๊กฟุตนะครับอ๋อผมลืมเรื่องสัตว์เลี้ยงไปนะครับผมสัตว์เลี้ยงเนี่ยเลือกตัวไหนดีนะครับผมโดยแรกๆเนี่ยเขาจะมีตั๋วฟรีมาให้เราสุ่มได้ระดับหนึ่งนะในกรณีที่ใครโชคดีนะครับให้เลือก rank A นะครับเป็นน้องตัวปลาหมึกตัวนี้นะครับจะช่วยเพิ่ม damage เวทให้เราเวลาเขาวางพื้นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องอ่ากามเบบี้นะครับหรือว่าตัวหมาน้ำแข็งตัวนี้นั่นเองนะครับจะให้เลือกสองตัวนี้ถ้าโชคดีนะครับได้สองตัวนี้มาก็คือเอาสองตัวนี้เป็นหลักก็ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าหากว่าโชคร้ายหน่อยสุ่มไม่ได้ตัวสีทองเลยนะครับได้แค่ตัวนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ตัวนี้แน่ๆนะครับก็คือน้องมิลลี่ตัวนี้เนี่ยผมใช้บ่อยกว่าสองตัวแรกอีกนะครับเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยคือการ heal แล้วก็ลดร่ายให้เราทำให้เราร่ายได้ไวขึ้นซึ่งในช่วงแรกๆเราอัพแต่ INT เนี่ยการลดร่ายเนี่ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับแล้วก็มี heal ให้เราด้วยเวลาฟาร์มโดนตีนิดตีหน่อยเขาก็ heal ช่วยเราได้ตัวนี้ผมใช้บ่อยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำเลยก็คือเป็น Son of the Earth Son of the Earth ตัวนี้มันจะได้ฟรีนะครับจากการที่เราเปิดกาชาแล้วได้เหรียญสัตว์เลี้ยงมาซึ่งเขาจะอยู่ในตัวคะแนนตัวนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่กระจากกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับให้เอาแปดสิบเหรียญเนี่ยมาแลกตัว Son of the Earth ตัวนี้ฟรีเลยนะครับความสามารถของเขาเนี่ยเขาจะแทงให้เราได้นะครับคือเหมือนกับแชร์ damage เรานะครับเอา damage ที่เราถูกโจมตีเนี่ยไปเข้าตัวเขาคือสถานการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่าเอออยากจะถึกขึ้นมาหน่อยรับ damage ให้เราหน่อยก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้สลับมาใช้ตัวนี้ได้นะครับอยากจะเน้น damage ก็ไปที่ตัวน้องปลาหมึกหรือว่าอยากจะฟาร์มชิลๆลดได้ก็ไปที่ตัวน้องมิลลี่สามตัวนี้ผมใช้บ่อยสุดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจริงๆจะเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเหมาะกับสายเวทสุดก็น้องอาหมาน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวพามาดูการตีบิ๊กฟุตตัวแรกของเรานะครับในหน้า skill ใช่ไหมครับเลือกแถบที่สอง setting เนาะแล้วก็เลือกเป็นตั้งค่าอัตโนมัติตัวนี้ใส่ Fire Bolt เข้าไป skill เดียวเลยครับแค่ skill เดียวเลยนะไม่ต้องเปิดเกราะถ้าคุณตีเขาทีเดียวตายเนี่ยคุณจะไม่ได้รับ damage จากอะไรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะเลือกทำเลที่มีบิ๊กฟุตนะครับแล้วก็เลือกโจมตีบิ๊กฟุตเลยครับปรับเต็มจอตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เลือกบิ๊กฟุตอ่ะให้มันเดินตีในกรณีนี้คือเลเวลผมมันเกินไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะตีเขาทีเดียวตายด้วยเลเวลห้าแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะเลเวลแค่สิบเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็ฆ่าเขาได้แบบสบายๆเลยนะครับเห็นไหมครับว่าเราจะไม่รับ damage จากอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ตีเราก่อนแล้วเราก็ตีเขาทีเดียวตายก็คือจบครับเพราะว่าเขาแพ้ไฟด้วยถ้า damage สักประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยเขาจะตายแล้วนะครับสบายๆเลยนะครับก็สามารถที่จะฟาร์มแบบนี้ไปได้เลยจนเวลาฟาร์มหมดเลยครับอ่ามาถึงจุดต่อไปนะครับเปลี่ยน Wizard แล้วเอายังไงต่อนะครับผมพอเปลี่ยน Wizard แล้วนะครับก็ให้อัพไฟ Pillar เป็นหลักเลยครับเอาไฟ Pillar ให้เต็มสิบก่อนเลยนะครับผมโดยที่ stat ก็ยังคงอัพ INT ล้วนอยู่นะเพราะว่าไฟ Pillar มันร่ายไวมากครับยังไม่ต้องรี skill รี status ตอนนี้นะครับอัพไฟ Pillar สิบเลยแล้วที่เหลือก็จะอัพอะไรก็ได้ชั่วคราวไปก่อนนะครับหลักๆเลยคือไฟ Pillar นะครับ skill เดียวเลยแล้วตัว setting bot นะครับก็ใช้ไฟ Pillar skill เดียวเลเวลสิบแบบนี้เลยเช่นกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครถูกโจมตีบ้างนิดหน่อยอยากจะประหยัดเลือดก็เอา Energy Code ใส่เข้าไปด้วยแบบนี้ก็ได้แล้ว map ต่อมาที่จะให้ฟาร์มนะครับช่วงเลเวลประมาณสี่สิบกลางๆนะครับก็คือมูก้านั่นเองนะครับมูก้าเนี่ยนะครับจะอยู่ใน map ขวามอร็อกนะครับอ่ะเนี่ยคือมอร็อกนะครับออกขวามาหนึ่ง map ถึงเลยนะครับผมมูก้าก็คือต้นกระบองเพชรเนี่ยแหละครับผมหาจุดที่เขาอยู่เป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งโจมตีเลยก็ได้นะครับเนี่ยโจมตีเลือกมูก้าเป็นหลักเนาะนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเวทไฟเนี่ยก็จะเขาก็จะแพ้ทางนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องไล่หลายรอบหน่อยเพราะไฟพิล่าเนี่ยมันไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่ามันเร็วแล้วก็โจมตีเป็นหมู่ด้วย ถ้าบางครั้งเนี่ยมูก้าเขายืนอยู่กับมด หรืออาจจะยืนอยู่กับอ่าพวกตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโดนลูกหลงไปด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็จะทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นอ่าแต่บอกเลยว่าช่วงนี้เราจะเปลือง เอส พี แบบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไฟพิล่าเนี่ยมันยิงเร็วมากนะครับ มันก็ต้องใช้การฟาร์ม เอส พี ที่ค่อนข้างสูง แต่เลเวลก็จะค่อนข้างเร็วเลยแหละครับ ในช่วง สี่สิบ ต้นๆเนี่ยก็ให้มาฟาร์มมูก้าตัวนี้ก็ได้เช่นกันครับ ต่อมานะครับจะเป็นช่วง สี่สิบ กลางๆ จนไปถึง สี่สิบ ปลายๆ ใกล้ๆจะ ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมเราก็ยังคงใช้ไฟพิล่าทำ damage แล้วก็ฟาร์มนะครับในการทำ daily quest นะครับหรือว่าจะเป็นการฟาร์มทุกอย่างใช้ตัวไฟพิล่าหมดเลยนะครับช่วงนี้จะเปิด เอส พี หน่อยนะต้องทนๆนิดนึงนะครับส่วน status ก็ยังอัพ INT ยาวๆอยู่นะครับเพื่อเราต้องการจะเร่ง damage ที่สุดทีนี้ช่วง สี่สิบ ปลายๆนี้นะครับผมจะแนะนำให้มาฟาร์ม wolf นะครับ wolf ก็คือหมาป่าสีน้ำเงินหมาป่านี้อยู่ตรงไหนนะครับเขาจะอยู่ตรงอ่าซ้ายพายอนนะครับผม Bit of Desert Map นี้นะพอเข้ามาแล้วนี่นะครับผมก็ให้ลองเดินดูใน map นะครับเขาจะมี wolf อ่าแต่ว่าที่เนี่ยมันจะพิเศษหน่อยหนึ่งคือ wolf เนี่ยมันจะเริ่มยืนกันเป็นกระจุกมากขึ้นนะครับให้เดินเข้ามานิดนึงจะเจอ wolf ที่เขายืนติดกันสามตัวแบบนี้นะครับอ่าก็อาจจะมี ฮันแทรปเขามาเวลด้วยนะเพราะมันเป็นธาตุไฟเหมือนกันนะก็ลองหาดูครับทำเลที่ wolf ว่างๆอ่าแบบเนี้ยอันนี้เขาว่างอยู่นะเป็นสามตัวแบบนี้ใช่ไหมเราก็ยืนตรงนี้เลยครับวิธี set bot ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือให้ใส่แค่ไฟพิล่า skill เดียวเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโดนโจมตีบ้างก็จะใส่ Energy Code เข้ามาด้วยก็ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ลองโจมตีดูนะครับอันนี้อาจจะจำกัดวงแคบๆหน่อยนะให้ไม่ไม่เดินไปไกลมากประมาณสักตรงนี้เนาะแล้วก็ตั้งโจมตี wolf นะครับ นี่นะครับ wolf เขาก็แพ้ไฟนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะฟาร์มตรงนี้ได้แบบสบายๆแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับพอเขาเกิดมาก็ลง skill นะครับแต่ว่าแรกๆถ้า damage เรามันเบาๆเนี่ยอาจจะโดนโจมตีบ้างนะครับก็ใส่ Energy Code แล้วก็เตรียมยาปั๊มไว้สักหน่อยหนึ่งก็จะดี และเจ้าตัว wolf เขาก็จะมีเลเวลประมาณ สี่สิบเจ็ด นะเราก็จะฟาร์มเขาได้จริงๆเนี่ยช่วงที่เกือบเกือบถึง ห้าสิบ เลยนะครับทีนี้นะครับต่อมาก็คือเลเวล ห้าสิบ นะเลเวล ห้าสิบ เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเลเวล ห้าสิบ เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนไปใส่ของม่วงนะครับอ๋อผมลืมอาจจะลืมบอกของสวมใส่ในช่วงแรกๆไปนะของสวมใส่ช่วงแรกๆเนี่ยให้ใส่ของจาก quest นั่นแหละครับมันจะมีของของ quest รู้สึกว่าจะไม่มีโล่นะครับโล่ก็ซื้อร้านเอามาตีบวกใส่ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนคาถาเนี่ยให้ craft เป็นคาถามือเดียวสีฟ้านะครับคาถาเก่าผมก็คือตัวนี้นะเนี่ยให้ craft เป็นคาถามือเดียวตัวนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวพอเปลี่ยนมาใช้ของม่วงเนี่ยเราจะต้องใช้คาถามือเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการตีบวกกับเอ็นตัวแต้มตรงนี้นะครับของโล่เอาไว้ให้ย้ายค่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้ craft คาถามือเดียวตัวนี้มานะก็จะช่วยได้นะครับส่วนของสวมใส่อื่นๆเนี่ยก็คือของแจกฟรีนั่นแหละครับประดับก็เปิดจากประดับแจกนะครับที่เขามีให้ใส่มาใช้ยาวๆเลยโล่ก็เนี่ยผมซื้อจากร้านนะครับ hood ก็ซื้อจากร้านเหมือนกันพอเลเวลห้าสิบปุ๊บนะครับเราจะต้องทำคาถาตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ Thorn Staff of Darkness ตัวนี้จะช่วยลด cooldown skill นะครับผมไม่ใช่ลดร่ายนะลด cooldown นะครับเราต้องการทำให้ cooldown เนี่ยมันต่ำที่สุด cooldown เนี่ยเอาไว้ใช้กับ skill Meteor Storm นะครับแล้วก็ craft ต่อมานะครับพอได้คาถาแล้วใช่ไหมเราก็ craft เสื้อนะเสื้อเนี่ยให้ craft เป็น Magic Coat นะครับคู่กับรองเท้า Magic Boot ตัวนี้จะได้ผลของเซตคู่นะครับทำให้ได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ ส่วน hood ก็ให้ใช้ hood ธรรมดานะครับ ได้ INT กับ DEX ส่วนโล่นะครับก็ให้ craft เป็น Crack Buckler ตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ carry ป้องกันเวทนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะฮะ อันนี้คือของม่วงทั้งหมดที่เราต้อง craft นะ ส่วนประดับก็เป็นประดับฟรีนะครับ พยายามตีบวกให้ได้บวกหกแล้วการ์ดมีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะครับ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง อันนี้คือของสวมใส่ทั้งหมดที่เราต้องเปลี่ยนตอนเลเวลห้าสิบ ทีนี้พอเปลี่ยนเลเวลห้าสิบแล้วเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแค่ของครับ เปลี่ยน status ด้วย ตอนนี้เราต้องการลดร่ายมากๆแล้ว เพราะเราจะไปใช้ Meteor ในการฟาร์มแล้วนะครับ ไปล่าสิบกับ Meteor สิบ เราก็จะรี status นะ กดตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนไปอัพ DEX เจ็ดสิบ แทน แล้วก็ที่เหลือลง INT ให้หมดเลย damage จากอ่า Meteor เนี่ยมันค่อนข้างแรงอยู่แล้ว และมี stun ช่วยด้วย เพราะฉะนั้นร่ายเร็วไว้ก่อนนะสำคัญกว่าแรง ส่วน skill นะครับเราก็จะรีเหมือนกันนะครับ เอาให้อัพไว้ทุกอย่างแค่เป็นทางผ่านนะอัพ increase เอส พี recovery เนี่ยสิบนะครับ แล้วก็ Fire Bolt ห้า Soul Strike ห้า Cold Bolt ห้า Lightning Bolt ห้า แล้วก็อัพ Thunderstorm Frost Dive Firewall เนี่ยอย่างละสามนะครับ เอาไว้เป็นทางผ่านไปสู่เวทใหญ่นะครับ แล้วก็ point ที่เหลือเนี่ยมันเหลืออยู่หนึ่ง point เนาะผมก็อัพ Soul Strike เอาไว้ใช้ แล้วก็ Stone Curse ไว้หนึ่งอันนี้คลาสหนึ่งอัพแค่นี้จะสี่สิบ point พอดีคลาสสองเนี่ยก็เราจะอัพมหาเวทสามเวทเนี่ยได้หมดเลย Lord Storm Gust Meteor อัพได้หมดเลย แต่ว่าเราจะพุ่งไปที่อ่า Meteor เลย เพราะว่าเรา job พอแล้วเราก็เอา Meteor สิบ เลย มันจะต้องใช้อ่าไซส์หนึ่ง Slasher สาม แล้วก็ Meteor สิบ แต่ไฟพิล่าก็ต้องใช้นะ เก็บไว้เป็นแบบ skill เร่งด่วนที่แบบว่าเวลาจะใช้เร่งด่วนนะครับ แล้วก็พอมี Meteor แล้วเนี่ยเลเวลห้าขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มใช้งานได้แล้ว แต่เวลาร่ายจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสาม วินะครับ อยู่ที่ว่าเราจะมีของลดร่ายหรือว่าอัพไปเลเวลเท่าไหร่ ยิ่งอัพเยอะยิ่งร่ายเร็วนะ เราจะใช้ Meteor ในการฟาร์มและแรกๆหลังจะได้ Meteor มาใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แบบว่าร่ายเร็วมากนักนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ Meteor ฟาร์ม Wolf ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองเอา Meteor ฟาร์ม Wolf ให้ดูแล้วกันนะครับ วิธีการ set bot ก็เหมือนเดิมนะครับ เอา Energy Code ไว้ก็ได้ ถ้ากลัวโดนโจมตีนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าคิดว่าเอ้ยคงไม่โดนโจมตีหรอกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แล้วก็ใช้ Meteor นะครับในการในการใส่ bot skill เดียวแบบนี้เลย ยืนกลางดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งวงแบบแคบๆหน่อย อย่าให้มันเดินไกลมาก แล้วก็เลือกโจมตี Wolf ครับ นี่นะครับ วง Meteor เนี่ยมันจะกว้างประมาณนี้นะครับผม แล้วพอมันลงมาเนี่ยตัว Wolf มันก็จะตายนะครับ แล้วพอ Wolf รอบใหม่เกิดปุ๊บเขาก็จะโดนรอบที่แล้วตายไปด้วย แล้วเราก็จะไล่รอบใหม่ไว้รอเลย นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องเอา cooldown ไม่ใช่ลดร่ายนะครับ จริงๆลดร่ายมันดี แต่ว่าเราต้องลด cooldown ด้วยนะครับ ลดลงไปเพื่อให้ Meteor รอบใหม่เนี่ยมันตกลงมาทันรอบเก่าหมดทำให้ damage Meteor เนี่ยมันจะวน loop กันไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเอง อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่ามันดีนะครับ แล้วก็เอาไว้ล่าบอสเคลียร์ลูกน้องอะไรเงี้ย เป็นประโยชน์ต่อปาร์ตี้ด้วย แต่ด้วยเวลาร่ายที่นานเนี่ย มันจะทำให้อ่าบางครั้งนะครับ มันถูกมอนรุมตายได้ ก็ระวังด้วยถ้าไปฟาร์มมอนโหดๆนะ และทีนี้พอมาถึงตรง Meteor แล้วเนี่ย ตรงนี้ เอส พี เราจะใช้น้อยลงมากเลยนะ ทำให้เราแบบว่าฟาร์ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเนี่ย ผมใช้ brew ไปแค่ประมาณร้อยกว่าขวดเท่านั้นเอง จากเดิมที่ฟาร์มแบบแค่สักร้อยนาทีก็หมดแล้วสองร้อยขวดอะไรเงี้ย ตอนนี้เราใช้ เอส พี น้อยลงมากๆเลย แล้วก็เวลาฟาร์มนะครับ ผมเอาเทคนิคไปอย่างหนึ่งนะ ให้คุณกินอาหารก้ามปูนะครับ อาหารอันเนี้ย อันนี้นะครับมันจะช่วยให้ รี เอส พี ได้เร็วขึ้นนะอันนี้ก็ช่วยให้ประหยัดการปั๊มไปได้ระดับหนึ่งนะฮะนี่นะครับอันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มด้วย Meteor นะครับช่วงประมาณเลเวลห้าสิบเนี่ยถ้าใครของยังไม่โหดมากยัง craft ของม่วงได้ไม่เยอะนะครับมีแค่คาถาอันเดียวก็ฟาร์ม Wolf ต่อก็ได้ Wolf มันเลเวลสี่สิบเจ็ดก็ยังพอจะได้ของดีๆอยู่นะครับต่อมานะครับจะเป็นช่วงเลเวลห้าสิบถึงห้าสิบห้านะจริงๆถึงหกสิบยังได้เลยคือเรามี Meteor แล้วแล้วก็มีของม่วงแล้วถ้าช่วงห้าสิบต้นๆใคร craft ของม่วงได้ครบเซตแล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ตีบวกสักบวกห้าบวกหกอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะเริ่มแบบยืนไหวแล้วนะครับของมันจะดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครมีของระดับหนึ่งแล้วนะครับก็จะสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับก็คือฟาร์มฟอร่านะครับฟอร่าเนี่ยที่จะเป็นต้นไม้อยู่กับที่อะครับผมอันนี้คือดีมากๆเลยนะจนคนมาฟาร์มล้นมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับว่าถามว่าฟอร่าอยู่ไหนนะครับก็อยู่ตรงสิ่งที่เขียนว่า garden นะอยู่ map ขวาบนกิฟเฟนนะครับเขียนว่า garden ตรงนี้เนาะพอเดินขึ้นมานี้นะครับผมก็จะเจอต้นไม้นะครับฟอร่าตัวนี้แหละนะยืนเป็นกระจุกกระจุกละสามต้นสามต้นสามต้นนะครับผมตอนนี้เขาน่าจะฟาร์มกันไปหมดแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยเห็นแบบใครแบบฟาร์มกันตอนนี้เท่าไหร่นะเนี่ยมันจะยืนกันแบบนี้ใช่ไหมเราก็ฟาร์มเหมือน Wolf เลยครับแต่อันนี้ง่ายกว่า Wolf อีกนะคือถ้าใครของถึงแล้วหรือจริงๆไม่ถึงก็มาได้นะนะครับห้าสิบต้นๆก็มาได้แล้วเพราะต้นไม้มันไม่หนีนะครับไม่ไม่เดินเข้ามาตีด้วยก็ทำเหมือนเดิมเลยไม่ต้องใส่ Energy Code ได้เพราะไม่มีทางโดนตีเด็ดขาดนะครับก็ฟาร์มฟอร่าแบบนี้ครับมันอยู่กับที่เนาะก็โดน Meteor เต็มๆนะครับพอตายก็ไล่ใหม่ฟอร่าเนี่ยเลเวลหกสิบนะเนี่ยดูบริเวณซ้ายบนนะเราก็คือฟาร์มได้แบบอย่างเงี้ยสบายๆเลยครับยืนนิ่งๆไม่ขยับก็ยังได้ฟาร์มไปสักพักนึงมันอาจจะมีตัวใหญ่สุ่มเกิดมาตรงตัวเราเดี๋ยวมันก็ล็อกเป้าให้เองเพราะฉะนั้นก็คือฟาร์มตัวฟอร่าตรงเนี้ยได้เลยนะครับได้ยันหกสิบเลยเพราะว่าฟอร่าเนี่ยเลเวลหกสิบอยู่ได้ยาวๆครับแถมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เลเวลห้าสิบห้าบวกหรือว่าของถึงสัตว์เลี้ยงถึงนะครับจะมา map ตัวโฮเด้หรือว่าหนอนดินนี่ก็ได้นะครับแล้วตัวหนอนดินนี้อยู่ที่ map ที่ชื่อว่าอ่า Southern Sograt ตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงบริเวณขวาล่างมอร็อกเนาะออกขวามาแล้วก็เดินลงนะครับ Southern Sograt ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวหนอนดินเนี่ยครับยืนเป็นกระจุกกระจุกกันแบบเนี้ยนะแล้วก็มีอ่า Sandman ด้วยนะถ้าเดินไปก็ระวัง Sandman ตี auto ด้วยนะครับแล้วเขาจะยืนกันเป็นกระจุกแบบเนี้ยทั้ง Sandman ทั้งโฮเด้เลยแต่ว่าตัวโฮเด้เนี่ยมันจะไม่โจมตีก่อนมันก็จะดีหน่อยนะก็ทำเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะฟาร์มตัว Sandman ได้แต่ว่าที่นี่มันจะค่อนข้างโหดนะเพราะมันไม่เหมือนฟอร่าที่มันไม่ตีสู้นะครับ อันนี้มันตีสู้ได้นะครับก็อยู่ตรงนี้ก็แนะนำว่าให้เปิด Energy Code ด้วยก็จะดีนะครับผม อ่านี่นะครับถ้าใครของถึงหน่อยอยากจะหนีคนเยอะๆจากตัวฟอร่าก็มาตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่าเนี่ยครับมันจะโดนแบบสามตัวเป็นส่วนใหญ่นะโดนสามตัวเป็นส่วนใหญ่อ่าประมาณนี้อันนี้ก็แนะนำไกด์ให้นิดนึงเผื่อใครแบบอยากจะหนีความคนเยอะของตัวฟอร่ามานะครับตรงนี้ก็เป็นทางออกที่ดีแต่อย่างที่บอกว่ามันตีหนักนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมานี่ก็ควรจะเตรียมเลือดมาปั๊มสักหน่อยนะฮะมอนมันตีหนักอยู่ประมาณนี้นะฮะอ่ะก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับไกด์เลเวลหนึ่งถึงห้าสิบจริงๆให้ไกด์ไปถึงหกสิบเลยด้วยซ้ำนะครับผมก็สามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยนะส่วนของห้าสิบก็ใช้ไป ยาวๆได้นะครับผมจนถึงเลเวลเจ็ดสิบที่เปลี่ยน high class เลยแล้วเดี๋ยวถึงช่วง high class เดี๋ยวมาทำไกด์ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งในตัวผมเองนี้นะครับก็เติมไปเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมมีของเหล่านี้ได้นะด้วยของในเกมล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะเติมบ้างนะครับก็น่าจะเล่นได้สบายกว่านี้แน่นอนนะครับผมสุดท้ายนี้ถ้าใครอยากได้ไกด์ Wizard ดีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะเดี๋ยวไกด์ดีๆตามมาอีกแน่นอนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย